นิสสัน นาวาร่า สองพันยี่สิบห้า พร้อมที่จะกำหนดมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดรถกระบะขนาดกลาง ด้วยความสามารถที่แข็งแกร่งเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความสะดวกสบายที่เหนือระดับ ในฐานะที่เป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของนิสสันทั่วโลก นาวาร่ายังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการปรับปรุงด้านสมรรถนะประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงและความปลอดภัยพร้อมรักษาชื่อเสียงด้านความทนทานเอาไว้ได้อย่างดี หัวใจหลักของนิสสัน นาวาร่า สองพันยี่สิบห้า คือระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการอัปเกรดเพื่อให้ทั้งพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน นิสสันได้ปรับปรุงเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่ให้มีแรงบิดที่ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ขึ้นอยู่กับตลาดที่จำหน่ายอาจมีรุ่นเครื่องยนต์เบนซินให้เลือกสำหรับภูมิภาคที่ไม่เน้นใช้น้ำมันดีเซล นอกจากนี้ระบบเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดายังได้รับการพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นขึ้น ทำให้การขับขี่บนทางหลวงและเส้นทางออฟโรดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของนาวาร่ารุ่นใหม่คือระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุง นิสสันได้พัฒนาให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น โดยเฉพาะเมื่อตัวรถไม่มีการบรรทุก ระบบแชสซีที่แข็งแกร่งขึ้นและโช้คอัพที่พัฒนาขึ้นช่วยให้การควบคุมรถดีขึ้น ลดอาการโคลงของตัวรถและเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองที่ขรุขระหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ในด้านการออกแบบนิสสัน นาวาร่า สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มความโดดเด่น เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและทรงพลัง ไฟหน้าและไฟท้ายเลดได้รับการอัปเกรดให้สว่างขึ้นเพื่อการมองเห็นที่ดีขึ้น และยังช่วยเสริมสไตล์ที่โฉบเฉี่ยวของรถอีกด้วย ในแต่ละรุ่นย่อยจะมีดีไซน์ล้อที่แตกต่างกัน รวมถึงล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มลุคความเป็นออฟโรด ภายในห้องโดยสารของ นาวาร่า สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้ผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายและการใช้งานได้จริง ระบบ Infotainment ได้รับการอัปเกรดด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay, Android Auto และการชาร์จแบบไร้สายหน้าจอแสดงผลสำหรับผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิทัล ให้ข้อมูลที่คมชัดและปรับแต่งได้เพื่อความสะดวกในการใช้งาน รุ่นสูงสุดมาพร้อมกับวัสดุพรีเมียม เช่นเบาะหนังแผงคอนโซล สัมผัสนุ่ม และระบบเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น นิสสันให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างมาก โดยนาวาร่า สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดบอด และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ฟีเจอร์เด่นอีกอย่างคือกล้องมองรอบคัน Intelligent Around View Monitor ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน เพิ่มความสะดวกในการจอดรถและขับขี่บนเส้นทางออฟโรด สำหรับสายลุยนาวาร่า สองพัน ยี่สิบห้า รุ่น พี อาร์ โอ ซี เอ็กซ์ ออกแบบมาเพื่อการผจญภัยโดยเฉพาะ โดยมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนแบบพิเศษ ยางออฟโรดแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและระบบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อช่วยให้ขับผ่านอุปสรรคได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ความสูงจากพื้นและมุมไต่ มุมจัดได้รับการออกแบบให้เหมาะกับการขับขี่บนเส้นทางที่ยากลำบาก สำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์นิสสันได้พัฒนาให้นาวาร่ารองรับน้ำหนักบรรทุกและการลากจูงได้ดีขึ้น พื้นกระบะถูกออกแบบให้แข็งแรงขึ้น และมีระบบยึดสัมภาระเพื่อความปลอดภัยระหว่างการขนส่ง ความสามารถในการลากจูงได้รับการปรับปรุง ทำให้นาวาร่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการขนย้ายอุปกรณ์หนัก หรือพ่วงรถพ่วงและเรือ นอกจากนี้นิสสันยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืน โดยมีรายงานว่าอาจมีการเปิดตัวรุ่นไฮบริดหรือ Mild Hybrid ซึ่งช่วยลดการปล่อยมลพิษในขณะที่ยังคงไว้ซึ่งสมรรถนะที่ดีเยี่ยม นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนระยะยาวของนิสสันในการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า นิสสันนาวาร่า สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะใช้เพื่อการทำงานการผจญภัยหรือการขับขี่ในชีวิตประจำวันนาวาร่าก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วน ทำให้เป็นหนึ่งในรถกระบะที่น่าจับตามองที่สุดของปีนี้